นมัสเต สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนค่ะ วันนี้เรามาเมาส์มอยนะคะ เป็น คลิปสั้นๆ มาวิเคราะห์ละครสิเน่หาส่าหรีกัน อิลาเนี่ยเป็นตัวละครสำคัญอยู่ในละครเรื่องนี้นะคะ แอดเนี่ยไปฟังทั้ง spoil ละคร แล้วก็ดูทั้งติดตามดูทางละครด้วย คือในนวนิยายเนี่ย อิลาจะค่อนข้างมีบุคลิกที่แตกต่างไปจากละคร ในละครนี้นะคะ ในละครเนี่ยได้พี่ใหม่ ณัฐฐา ลอยด์เป็นรุ่นพี่มหาลัย พี่ใหม่เนี่ยเป็นคนที่มหาราชาเองก็ไว้เนื้อเชื่อใจ สังเกตได้จากการที่มีการเลือกนักรบมันตราคนอื่นเนี่ยเป็นผู้ชายกันหมดเลย แต่มีอิลาอยู่คนเดียวที่ได้เป็นผู้หญิงเป็นสตรีที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักรบเลือดมันตรา เพราะอะไร เพราะว่าในการดูแลราชวงศ์อย่างใกล้ชิดเนี่ย ในเรื่องส่วนตัวต่างๆเนี่ย ผู้ชายก็เข้ามาไม่ได้ แต่ผู้หญิงอย่างอิลลาเนี่ยค่ะสามารถที่จะเข้ามากำกับดูแล จัดให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางได้ เพราะฉะนั้นอิลลาเลยถูกรับเลือก เพราะอะไร นอกจากความรักชาติแล้วนะคะ อิลลาก็ยังมีความฉลาดหลักแหลม แล้วก็ที่สำคัญคือเก็บความลับได้ ซึ่งตรงข้ามกับตัวละครที่อยู่ในนวนิยายนะคะ ในนิยายเนี่ยอิลลาจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างอ้วน ผู้หญิงที่อ้วน แล้วก็ พูดมาก คำว่าพูดมากเนี่ย ต่อหน้านวลเนื้อแก้วเนี่ยไม่ได้พูดอะไร แต่ว่า นวลเนื้อแก้วเขาสังเกตว่าหลายๆเรื่องหลายๆครั้งเวลาเขาพูดอะไรออกไปที่มันไม่ได้เขาไม่ได้พูดไปกับใคร แต่ว่า สิ่งนั้นน่ะมันจะถูกกระจาย แค่วันรุ่งขึ้นแค่นั้นเอง เรื่องนั้นน่ะมันก็จะถูกกระจายถูกเผยแพร่ออกไป ก็จากใครล่ะคะ ก็คงจะไม่พ้นอิลาในวงเล็บในนิยาย แสดงว่าบุคลิกของอิลาเนี่ยค่อนข้างจะพูดมาก เก็บความลับไม่อยู่ ซึ่งตรงเนี้ยไม่สามารถที่จะมาเป็นนักรบมันตราได้ ซึ่งตรงข้ามกับพี่ใหม่เห็นไหมคะ พี่ใหม่โอ้สลิม อีกนิดก็หุ่นเท่านวลเนื้อแก้วแล้วอ่ะ พี่ใหม่นี่คือฉลาดหลักแหลม เป็นคนที่รอบรู้ เป็นทั้ง Encyclopedia เป็นวิกิพีเดีย เป็นเพื่อนคู่คิดให้กับราชวงศ์ เป็นเพื่อนคู่คิดให้กับเจ้าชายกิริตกับนวลเนื้อแก้วในการที่จะวางแผนดำเนินการไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ ซึ่งตรงนี้บุคลิกแบบนี้เราไม่พบอยู่ใน อิลลาที่อยู่ในนวนิยาย อันนี้ค่ะเป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆที่แอดเอามาฝากกัน ก็สนุกดีนะคะ แอดไม่ได้บอกนะว่า ละครอันไหนเวอร์ชั่นไหนสนุกกว่าบอกว่าสนุกทั้งคู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าในละครเนี่ยมันมีความ เขาเรียกคนเขียนบทอ่ะเขาเอามาทำให้มันเข้มข้นดูลุ้นระทึกมากกว่าขณะเดียวกันในนิยายเนี่ยมันก็จะมีตัวละครอื่นๆแล้วก็มีเสน่ห์ในอีกแบบหนึ่งซึ่งมันเป็นความละเมียดละไมที่เราถ้าเราฟังเนี่ยค่ะแอดก็เปิดฟังนะแล้วก็ทำงานบ้านไปด้วยอะไรไปด้วยสนุกค่ะเพลิน ดีทั้งคู่ น่าสนุกน่าติดตามทั้งคู่ซึ่งตอนนี้เห็นเขาบอกว่าหนังสือ นวนิยายสิเนหาส่าหรีนะมีวางขายแล้วไปหาซื้อกันตามร้านหนังสือชั้นนำได้หรือถ้าไม่งั้นก็อ่านในรูปแบบของอีบุ๊กก็ได้ซึ่งตอนนี้ ละครกำลังเข้มข้นเนาะยังไงแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแอดด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมีคลิปย่อยๆๆๆเล็กๆแบบนี้ค่ะมาเล่าสู่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยู่ในเรื่องสิเน่หาส่าหรีเรามาดูกันค่ะว่ามาติดตามเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปวันนี้แอดไปก่อนนะคะ นมัสเต ตาตา บ๊ายบาย